ตอนขาเรายังไม่โก่งเนี่ยขาเราตรงๆเนี่ย
จ้ะ
น้ำหนักเราเนี่ยมันลงมาแกนกลางหัวเข่า
จ้ะ
แต่พอขามันโก่งลงเนี่ยน้ำหนักมันลงเหมือนเดิมมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งลงไปลงด้านใน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะฮะมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีเหรอครับ
ค่ะ
อำเภอไทรโยค
จ้ะ
อ่าวันนี้เป็นยังไงมาครับ
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่าคุณยายลองลุกดูสิครับ
อึบ
โอ้ต้องเท้าเลยนะครับแต่เราไปสักเก้าสองเก้าเนี่ยโอ้ต้องตั้งหลักก่อนเนาะ
ต้องตั้งหลักต้องหลักกัน
อ่า โอ้โหเดินได้ทีละต่อแตะต่อแตะ สำหรับในโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ปลายทางการรักษาเนี่ยมันก็คือ การผ่าตัด เนาะเพราะว่าหัวเข่าเราเนี่ยมันก็จะมีความเสื่อมเนี่ยเป็นไปตามลำดับนะ
ค่ะ ค่ะ
พอสุดท้ายปลายทางมันก็คือการผ่าตัดแต่คุณยาย
ยังกลัวอยู่ <laughs> จ้ะ
ยายยังกลัวอยู่ นะครับแต่ทีนี้ในระหว่างที่เรายังกลัวอยู่ยังเดินเหินลำบากอยู่เนี่ย การรักษาก็ ยังมีนะ
ค่ะ
จะมีตัวช่วยการรักษาคือเราจะช่วยเนี่ยให้คุณยายเนี่ยอาการเนี่ยเบาลง
ค่ะ
ก็คือวันเนี้ยแกตั้งใจจะมาฉีดตัวนี้
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้น
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังฉีดแล้วอาการเป็นยังไงนะ คุณยายลองยืดงอขาดูสิครับ งอเข่าครับ ยืดครับ เบาไหม
เบาค่ะ
เบาเลยใช่ต่างจากเดิมเลยใช่ไหมครับ
จ้ะจางจากเดิมเลย
ลุกให้ดูเลยดีกว่าลุกครั้งแรกเลยนะเนี่ยลุกหลังฉีดนะลุกให้ดูเลยสิ
จ้ะ อึบ
นี่คือครั้งแรกหลังฉีดเลยนะเมื่อกี้ยังไม่ปล่อยให้ลุกเลยคุณยายเดินโชว์เลยดีกว่าไหม
จ้ะจ้ะ
เนี่ยไวขึ้นไหม
ไวขึ้นค่ะ
เนาะ
จ้ะ
อ่ะเดินกลับมาหาผมเลยก็ได้ครับผมที่เดินคล่องมากเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ยังเดินยกยกแยกยกแยกอยู่เลย
นะอันนี้เดินเดินขาโล่งเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะนะคะโล่งเลยค่ะ
เออ โอ้เก่งเก่งไวนะ
ค่ะ
นะครับก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการรักษาอาการข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ผ่าตัดนะครับก็คือเราก็จะมอบโอกาสให้คนไข้ได้รักษานะครับก็คือฉีดด้วย
ค่ะ ค่ะ
พี อาร์ พี เกล็ดเลือดเข้มข้นแต่อย่างที่บอกนะครับข้อแม้คือของที่ใช้เนี่ยที่ฉีดเนี่ยมันต้องเป็นของที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยจริงๆไม่งั้นนะมันวัดผลไม่ได้
ค่ะ
พอวัดผลไม่ได้คุณยายก็ตัดสินใจไม่ได้
ค่ะ
ว่าจะไปต่อทางไหนทางไม่ผ่าตัดจะไปต่อทางผ่าตัดเขาตัดสินใจไม่ได้
ค่ะ จ้ะ
นะครับแต่ถ้าฉีดแล้วดีคุณยายใช้ไปก่อนใช้หัวเข่าเดิมของเราไปก่อนนะครับจนถึงวันหนึ่งพูดตรงๆเลยถ้าเกิดว่ามันไม่ตอบโจทย์แล้วก็ต้องเป็นการผ่าตัดรักษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้พูดเผื่อไว้เลยนะ
จ้ะ
นะครับแต่ถ้าแต่ไม่ใช่จำเป็นนะว่าต้องเสื่อมต้องผ่าทุกคนนะ
จ้ะ
มันแล้วแต่ความพึงพอใจของเขา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ยินดีด้วยเดินทางกับกาญจนบุรีโดยสวัสดิภาพ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
จ้ะ